ว้าว สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ยายน้องเอ่อนำปลากระจัง หรือที่ทุกคนรู้ในนามว่าปลาตีนนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ยายน้องได้มีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวปากอ่าวแม่น้ำบางปะกงนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะปลาตีนที่บ้านคุณตาเชื่องมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าคุณตาบอกว่า คุณตาอ่าเนี่ยค่ะที่เป็นหลุมๆเป็นยี่สิบ สามสิบ สี่สิบหลุมนี่คือที่อยู่อาศัยของเขานะคะเพื่อนๆเขาก็จะโผล่ออกมาให้เราเห็นตอนน้ำลดนะคะเพื่อนๆจ๋า ว้าวเขาก็เป็นปลาที่หายใจทางเหงือกได้ตามปกตินะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าเวลาน้ำลดเขาจะอยู่ได้หลายชั่วโมงค่ะเนี่ยค่ะคุณตาเป็นคนเลี้ยงไว้นะคะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆป้อนกุ้งป้อนหอยค่ะแล้วแต่คุณตา ท่านจะมีอาหารให้นะคะนี่ค่ะ บ้านคุณตาที่เป็นเจ้าของเรือนะคะที่พายายน้องล่องเรือนะคะเพื่อนคุ้นคนนะคะว้าวเลยนะคะปลากระจังนะคะเพื่อนๆจ๋า หรือว่าปลาตีนนั่นเองค่ะเพื่อนๆเขาอยู่บนบกได้หลายชั่วโมงนะคะเวลาน้ำลงนะคะเขาเป็นป่าเขาอยู่ป่าชายเลนนะคะเพื่อนๆว้าวเลยนะคะสวยงามค่ะเขาติดคุณตานะคะเพื่อนจ๋า ว้าวเลยนะคะนี่คือบางปะกงนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะที่เป็นหลุมๆที่อยู่อาศัยของเขานะคะเพื่อนๆเยอะมากเลยค่ะ หลุมหนึ่งต่อหนึ่งตัวนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยค่ะแต่ ว้าวว้าวนะคะเพื่อน